สวัสดีครับ กระแสไทยลีกครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยู่กับผมโก๋กระแสไทยลีก กลุ่มกระแสไทยลีก แอทไทยสามสาม เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าคุณชอบบอลไทยบอลนอกกระแส ก็ติดตามกันได้ที่นี่นะครับ เราคัดมาไว้ที่นี่ สาม คู่ต่อวันนะ ก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีไปดูคู่แรกเลยเอเชียนคัพ ยู ยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศครับ ญี่ปุ่นเจอกับเกาหลีใต้คู่นี้มันแน่ๆ ญี่ปุ่นแบกอายุมาเล่นก็จริงครับ แต่ว่า โอ้โหทำผลงานได้ดีมากๆ เอาเด็กมาเตะว่าง่ายๆนะ เจอกับเกาหลีใต้ ซึ่งเกมล่าสุดก็ชนะออสเตรเลีย เล่นใช้ได้เลยครับ แต่คู่นี้ผมมองว่า เก้าสิบ นาทีเนี่ย ในรอบรองแบบนี้มันมีสิทธิ์ออกเสมอค่อนข้างสูงแม้ญี่ปุ่นจะฟอร์มดีก็ตามนะ ผมมองว่าเกาหลีใต้เอาอยู่ใน เก้าสิบ นาทีนะ เชียร์ไปที่เกาหลีใต้อยู่ ยี่สิบสามสำหรับคู่แรก อ่ะ ทีนี้เที่ยงคืนเอ่อขออภัยครับ มาต่อกันที่สี่ทุ่มครึ่งนะ จะเป็นเวียดนามกับจีนก็รอบรองอีกคู่หนึ่งนะ เวียดนามเนี่ยเป็นม้ามืดตัวจริงเลยครับโอ้โห ต้องบอกว่าทรงดีมากๆ แต่เกมนี้มาเจอจีนที่ค่อนข้างจะรู้เฟืองกันอย่างดีนะ นัดก่อนเนี่ยจีนมาเล่นแบบ โอ้โห ยื้อแล้วก็จนพลิกชนะอุซเบกิสถานได้เฉยเลยนะ วันนี้รอบรองอย่างที่ผมบอกนะมันไม่ง่ายเลยนะครับ บอล เก้าสิบ นาทีแบบนี้ผมว่ามีออกได้สามหน้าเลย แต่ผมมองว่าจีนเนี่ยยังเคี่ยวพอที่จะเสมอได้ใน เก้าสิบ นาทีนะ ผมชอบจีนนะ วันนี้เขามองเวียดนามเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดนึงมันเกินไปนะ ผมชอบจีนนะครับ มันคงไม่เก่งขนาดแบบ ชนะจีนได้นะ เพราะว่ามันรู้เฟืองกันอยู่สำหรับคู่นี้นะอ่ะทีนี้ คู่ถัดมาสี่ทุ่มห้านาทีนะซาอุดิอาระเบียโปรลีกครับอัลชาบับเจอกับอัลนัดบ้า คู่นี้เขามองว่าอัลชาบับเนี่ยต้องชนะหนึ่งประตูขึ้นไป หนึ่งประตูเชียร์ฟรีสำหรับอัลชาบับอัลชาบับผลงานไม่ค่อยดีนะครับห้านัดหลังเนี่ยก็ ชนะแค่เกมเดียวนะ แต่ทีมเยือนก็ไม่ไหวกว่าครับลังวัวอยู่ในเวลานี้แล้วก็เสียประตูง่ายมากๆนะวันนี้ผมมองว่าอัลชาบับเล่นในบ้านได้เปรียบทุกอย่าง โอ้โห ถ้าไม่ชนะนี่ก็ถือว่าแย่นะครับ ผมชอบอัลชาบับนะ ผมมองว่าหนึ่งประตูน่าจะมีลุ้นประตูที่สองละกัน อ่าวันนี้สามคู่ที่เอามาฝากกันก็ผมชอบเกาหลีใต้นะครับ ชอบจีนนะใน ยู ยี่สิบสาม เอเชียนคัพ แล้วก็ชอบ อัลชาบับนะในซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะนี่ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้สำหรับฟุตบอลไทยแล้วก็ฟุตบอลนอกกระแสนะครับ ก็ถ้าชอบแนวทางแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ในกลุ่มยังมีให้อีกหลากหลายคู่ให้ได้ติดตามกันนะ ก็กลุ่มของเราก็กระแสไทยลีกแอปไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้านะครับ ถ้าคุณเชียร์บอลเราคือเพื่อนกันครับ